จุดแรกสีฟ้า
ถวายความเคารพ
ก้าวเท้าขวา แต่ที่พวงมา เกล้า เนิ่นนานเนาใต้ร่มฉัตรรัชสมัย พระเดชพระเกียรติยศปรากฏไกล ทุกดวงใจ ยังซาบซึ้งยังตรึงตรา นางชมัยกรแสงกระจ่างศิลปินแห่งชาติผู้ประพันธ์ ในลำดับต่อไปนี้จะเป็นการถวายพวงมาลาเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องใน วันคล้ายวันสวรรคตวันนวมินทรมหาราช หน่วยงานแรกขอเชิญชมรมผู้สูงอายุอำเภอสูงเนินค่ะ อายุอำเภอสูงเนินผู้วางพวงมาลาพันตำรวจโททองภูลศรีสูงเนินประธานชมรมผู้สูงอายุอำเภอสูงเนิน
ถวายถวายความเคารพ ถวายความเคารพ
กรมอาสาสมัครสาธารณสุขอำเภอสูงเนินผู้วางพวงมาลานางสุพรรณรัตน์เพลินจันทึกประธานชมรม
ถวายความเคารพ ถวายความเคารพ
โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลอำเภอสูงเนินสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา นายฉัตรชัยปังสูงเนินประธานชมรมรพสตอำเภอสูงเนิน
ถวายความเคารพ ถวายความเคารพ
นาสตรีอำเภอสูงเนิน คณะกรรมการพัฒนาสตรีอำเภอสูงเนินผู้วางพวงมาลานางจิรพรสันฉิมพลีรองประธานคณะกรรมการพัฒนาสตรีอำเภอสูงเนิน
ถวายความเคารพ ถวายความเคารพ
ใหญ่บ้านอำเภอสูงเนิน อำเภอสูงเนินผู้วางพวงมาลานายสุรัตน์สังวิไลประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอสูงเนิน
ถวายความเคารพ ถวายความเคารพ
ตำบลสูงเนิน ผู้วางพวงมาลา นายไกรเปลี่ยนกลางกำนันตำบลสูงเนิน
ถวายความเคารพ ถวายความเคารพ
ผู้ใหญ่บ้านตำบลเสมา ทวิทย์พันธุผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สองตำบลเสมา
ถวายความเคารพ ถวายความเคารพ
กำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลโคราช กำนันตำบลโคราช
ถวายความเคารพ ถวายความเคารพ
หมู่ที่เหล็ก ผู้วางพวงมาลา นายเล็กปูสูงเนิน ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่เก้าตำบลบุ่งขี้เหล็ก
ถวายความเคารพ ถวายความเคารพ
โนนค่า พวงมาลา นายธงชัยสุวรรณ กำนันตำบลโนนค่า
ถวายความเคารพ ถวายความเคารพ
ผู้ใหญ่บ้านตำบลโค้งยาง นายวิโรจน์สาคร ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่แปดตำบลโค้งยาง
ถวายความเคารพ ถวายความเคารพ
ผู้วางพวงมาลา นางสาวรุ้งตะวันวงศ์อมาตย์ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่แปดตำบลมะเกลือกำ
ถวายความเคารพ ถวายความเคารพ
ตำบลมะเกลือใหม่ ผู้วางพวงมาลา นายโกศินทร์ภูลสูงเนิน กำนันตำบลมะเกลือใหม่
ถวายความเคารพ ถวายความเคารพ
ผู้วางพวงมาลา นายสันติสกุลสิริวัฒน์กำนันตำบลนากลาง
ถวายความเคารพ ถวายความเคารพ
ใกล้ ผู้วางพวงมาลา นายประจวบแป้สูงเนินกำนันตำบลหนองตะไก้
ถวายความเคารพ ถวายความเคารพ
สูงเนิน พวงมาลา นางสาวอิสรีชัยวิทูอนุกูล รองนายกเทศมนตรีตำบลสูงเนิน
ถวายความเคารพ ถวายความเคารพ
ผู้วางพวงมาลา นางศรีสุรัตน์วีรพันยานนท์นายกเทศมนตรีตำบลกุดจิก
ถวายความเคารพ
แตะพวงมาลาเลยค่ะ
ถวายความเคารพ
ผู้วางพวงมาลา นายตะวันประดิษฐ์วงศ์รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสูงเนิน
ถวายความเคารพ ถวายความเคารพ
ไป องค์การบริหารส่วนตำบลเสมา ผู้วางพวงมาลา นายวีรชัยกิมสูงเนิน รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเสมา
ถวายความเคารพ ถวายความเคารพ
ผู้วางพวงมาลา นายวิชิตปอยกระโทกรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโคราช
ถวายความเคารพ ถวายความเคารพ
ผู้วางพวงมาลา นายมงคลบัตรสูงเนิน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบุ่งขี้เหล็ก
ถวายความเคารพ ถวายความเคารพ
อาทิตย์ถีสูงเนิน เลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโนนค่า
ถวายความเคารพ
ลัยสุริโยภาสปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลโค้งยาง
ถวายความเคารพ ถวายความเคารพ
ประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลมะเกลือเก่า
ถวายความเคารพ ถวายความเคารพ
ผู้วางพวงมาลา นายนิรันดร์พรหมพันใจ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลมะเกลือใหม่
ถวายความเคารพ ถวายความเคารพ
พวงมาลา นายถิ่นเติบสูงเนิน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลนากลาง
ถวายความเคารพ ถวายความเคารพ
มาลา นายวิสุทธ์น้อมสูงเนิน รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองตะไก้
ถวายความเคารพ ถวายความเคารพ
รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลกุดจิก
ถวายความเคารพ ถวายความเคารพ
บาลจุรีพันธ์ ผู้วางพวงมาลา ดรพันเทพพัฒนจุรีพันธ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลจุรีพันธ์
ถวายความเคารพ ถวายความเคารพ
สูงเนิน โรงเรียนอนุบาลอัชราค่ะ อัชราค่ะ
ถวายความเคารพ ถวายความเคารพ
สูงเนิน ผู้วางพวงมาลา นางศศิธรวงแก้ว รองผู้อำนวยการโรงเรียนสูงเนิน
ถวายความเคารพ
เราหันหน้าไปครับ
ถวายความเคารพ
คุณฐานมั่นสกุล ผู้อำนวยการโรงเรียนกุจิตวิทยา
ถวายความเคารพ
ขอหันหน้าด้วยครับ
ถวายความเคารพ
ราสามัคคี ผู้วางพวงมาลา ดรเทวริศสิทธินอก ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลประชารัฐสามัคคี
ถวายความเคารพ
ขอหันหน้าด้วยครับ
ถวายความเคารพ
อนุสรณ์ ผู้วางพวงมาลา นางสาวนันทภัคแพงมา รองผู้อำนวยการโรงเรียนระดมวิทยานุสรณ์
ถวายความเคารพ
ผู้วางพวงมาลา นางสาวสุภรัตน์วงศ์สวัสดิ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสูงแจ้ง
ขอหน้าด้วยครับตรงนี้แล้วนะครับขอบคุณครับ
ถวายความเคารพ
ธรรมอำเภอสูงเนิน
ถวายความเคารพ
ขอหันหน้าด้วยครับ
ถวายความเคารพ
สูงเนิน ผู้วางพวงมาลา นายประกรณ์ศรีสัมพันธ์ หัวหน้าแผนกบริการสูงเนิน
ถวายความเคารพ ถวายความเคารพ
ร้อยโทสุภักดิ์มูลนอก สัตรีอำเภอสูงเนิน
ถวายความเคารพ
ตรงนี้ครับ
ถวายความเคารพ
รองท้องถิ่นอำเภอสูงเนิน ผู้ว่าวิมลโขมจิตท้องถิ่นอำเภอสูงเนิน
ถวายความเคารพ
หาหน้าด้วยครับ โอเคครับ
ถวายความเคารพ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอสูงเนินผู้วางพวงมาลานางบุษรานางเจ้าผู้อำนวยการศูนย์ฝึกการศึกษาอำเภอสูงเนิน ถวายความเคารพ
หาหน้าด้วยครับขอบคุณครับ
ถวายความเคารพ ในงานต่อไปสำนักงานปศุสัตว์อำเภอสูงเนิน ผู้วางพวงมาลานายสักนรงค์ภูศรีนาวิน ปศุสัตว์อำเภอสูงเนิน ถวายความเคารพ
หาหน้าด้วยครับขอบคุณครับ
ถวายความเคารพ สาขาสูงเนิน นครราชสีมาสาขาสูงเนินผู้วางพวงมาลานายสุภกิจอัครปริยาวรกุลเจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดนครราชสีมาสาขาสูงเนิน ถวายความเคารพ
หาหน้าด้วยครับ ขอบคุณครับ
ถวายความเคารพ สำนักงานสาธารณสุขอำเภอสูงเนินผู้วางพวงมาลานายเกรียงไกรแสงจันทรา สาธารณสุขอำเภอสูงเนิน ถวายความเคารพ
ขอหน้าหน้าหน่อยครับขอบคุณครับ
ถวายความเคารพ ในงานต่อ ผู้วางพวงมาลานายสาธิตบัวคล้ายผู้อำนวยการโรงพยาบาลสูงเนิน ถวายความเคารพ
ขอหน้าด้วยครับ ขอบคุณครับ
ถวายความเคารพ ในงานสำนักงานเกษตรอำเภอสูงเนินผู้วางพวงมาลานางบุญยราชนพรัตน์เกษตรอำเภอสูงเนิน ถวายความเคารพ
หน้าหน้าด้วยครับ ครับ
ถวายความเคารพ อำเภอสูงเนิน ผู้วางพวงมาลา นางร่มใสสุนทรหงษ์พัฒนาการอำเภอสูงเนิน ถวายความเคารพ
หน้าหน้าด้วยครับ ขอบคุณครับ
ถวายความเคารพ งานส่วนจังหวัดนครราชสีมาเขตอำเภอสูงเนิน ศูนย์ประสานงานอบจนครราชสีมาเขตอำเภอสูงเนินผู้วางพวงมาลานายรักชาติเกียรติวัฒนศักดิ์ สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมาเขตอำเภอสูงเนิน ถวายความเคารพ
สจข้างหน้าเลยครับ ขอบคุณครับ
ถวายความเคารพ นางจิตจาที่หนองสังรองนายกกิ่งกาชาดอำเภอสูงเนิน ถวายความเคารพ
แหน้าด้วยครับครั้งหนึ่งครับ ขอบคุณครับ
ถวายความเคารพ หน่วยงานต่อไป สถานีตำรวจภูธรสูงเนิน ผู้วางพวงมาลา พันตำรวจเอกอิฐบุญยฤทธิ์ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรสูงเนิน ถวายความเคารพ ถวายความเคารพ
สูงเนิน ผู้วางพวงมาลา ปลัดอำเภอหัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานปกครองรักษาราชการแทนนายอำเภอท่านประธานในพิธี
ถวายความเคารพ พระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรตรงหน้าขบวนตรง ถวายความเคารพ
ท่านประธานในพิธีจะได้ลงมาด้านหน้าเวที และกล่าว
เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรในวันนี้ ข้าพระพุทธเจ้า นายณัฐพลกองดิน ปลัดอำเภอ การแทนนายอำเภอสูงเนิน พร้อมด้วยข้าราชการ และพสกนิกรทุกหมู่เหล่า ที่ได้มาชุมนุม กันอย่างพร้อมเพรียงณที่แห่งนี้ ต่างน้อมจิตตั้งมั่น เพื่อร่วมกันแสดงออกถึงความ จงรักภักดี และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ อันหาที่สุดไม่ได้ ตลอดระยะเวลา เจ็ดสิบ ปี แห่งรัชสมัย พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ปวงพสกนิกร ใต้ร่มบารมี ทั่วราชอาณาจักร ต่างประจักษ์ซึ้ง ในพระมหากรุณาธิคุณ และพระเมตตา ที่ได้ทรงทุ่มเทกำลังพระวรกาย และกำลังพระสติปัญญา ปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการ เพื่อประโยชน์สุข แห่งปวงพสกนิกร โครงการในพระราชดำริ น้อยใหญ่จำนวน สี่พันเจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด โครงการ ก่อให้เกิดประโยชน์อเนกอนันต์แก่ประเทศชาติ ทั้งได้พระราชทานหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อเป็นแนวทางให้อาณาประชาราษฎร ได้ดำเนินชีวิตโดยใช้ความรู้ และสติปัญญาอันเป็นภูมิคุ้มกัน อีกทั้งยังก่อให้เกิดประโยชน์แก่ประชาชน และประเทศต่างๆ ที่ได้น้อมนำแนวทางพระราชปณิธานไปปฏิบัติ พระเกียรติพระคุณขจรแผ่ไพศาล ไปทั่ว ทิศสามทิศ ด้วยดังดวงจิตที่บริสุทธิ์ของปวงข้าพระพุทธเจ้า ที่ล้วนสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดไม่ได้ ปวงข้าพระพุทธเจ้า จะน้อมนำแนวทางพระราชดำริ ที่ได้ทรงพระราชทานไว้ เป็นเครื่องเครื่องยึดเหนี่ยว ในการปฏิบัติหน้าที่ และการดำรงตน เพื่อสร้างประโยชน์สุขแก่ประเทศชาติสืบไป